สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางของเด็กที่มีใจรักในงานบริการ และตอนนี้เราอยู่กันที่คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวม.กรุงเทพ มีทั้งหมด 4 สาขา 1 หลักสูตรอินเตอร์ จะมีสาขาอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สายท่องเที่ยวต้องไม่พลาด เที่ยวยังไงให้เป็นอาชีพกับสาขาการจัดการการท่องเที่ยว นิทรรศการและการประชุมค่ะ เรียนรู้ทุกขั้นตอนของการจัดการท่องเที่ยว สามารถทำอาชีพใหม่ๆ ที่หลากหลายในสายงานท่องเที่ยว รับประสบการณ์แบบจัดเต็ม ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ กับบริษัททัวร์จำลอง BU Travel ทั้งจองทัวร์ จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม plan ทริป และได้ออกทริปเดินทางจริงอีกด้วย นอกจากสายท่องเที่ยวแล้วเหมาะกับน้องๆ ที่ชื่นชอบการจัดงาน การบริหารการจัดงานในรูปแบบต่างๆ ทั้งงานประชุม สัมมนา นิทรรศการ งานแสดงสินค้า งานจัดเลี้ยงในสถานที่และนอกสถานที่ค่ะ และยังมีโครงการพิเศษ ระหว่างสาขาการจัดการการท่องเที่ยว นิทรรศการและการประชุม ที่ร่วมมือกับคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพสำหรับเด็กท่องเที่ยวที่อยากต่อยอดสู่อาชีพ online content creator อาชีพใหม่ที่มาแรง ให้น้องๆได้เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งและมีวิชาให้เลือกเรียนอีกมากมายเลยค่ะ อยากเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยมาสาขานี้เลย สายงานบริการสุดเนี้ยบ ครบทุกด้านการโรงแรมกับสาขาการจัดการการโรงแรมค่ะ จัดเต็มความเชี่ยวชาญด้านงานบริการ ภาษา การบริหารการจัดการการโรงแรม ฝึกปฏิบัติจริงทุกขั้นตอนด้วยห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักและห้องปฏิบัติการโรงแรมจำลอง ห้องปฏิบัติการปูเตียง ห้องเรียนจัดดอกไม้ ห้องปฏิบัติการครัว ห้องปฏิบัติการอบขนม ห้องครัวสาธิต ห้องปฏิบัติการภัตตาคาร BU Restaurant ห้องผสมเครื่องดื่ม BU Cafe Hotel Lobby และอื่น ๆ อีกมากมาย พร้อมสัมผัสประสบการณ์กับมืออาชีพตัวจริง จากผู้เชี่ยวชาญและอาจารย์พิเศษที่มีชื่อเสียงค่ะ พิเศษยิ่งกว่าสาขาการจัดการการโรงแรมมีโครงการ 3+1 ได้เรียนและฝึกงานจริง เรียนที่ม.กรุงเทพ 3 ปี ฝึกงานจริงที่สวิตเซอร์แลนด์ 1 ปี ได้รับปริญญาตรี 3 ใบจาก 3 สถาบัน IMI ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ร่วมกับ Manchester Metropolitan University ประเทศอังกฤษ และปริญญาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ค่ะ เตรียมรัดเข็มขัดให้แน่น แล้วพร้อมขึ้นเครื่องบินไปกับสาขาการจัดการธุรกิจสายการบินค่ะ ครอบคลุมทุกด้านของธุรกิจสายการบิน เพราะน้องๆ สามารถเลือกเรียนตาม track สายงานที่ตัวเองต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นการบริการผู้โดยสารบนเครื่องบิน การบริการผู้โดยสารภาคพื้น การสำรองที่นั่งและบัตรโดยสาร การปฏิบัติงานลานจอดอากาศยาน การขนส่งสินค้า และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ พร้อมเรียนจริง ฝึกบริการจริงบนเครื่องบินจำลอง Boeing 787 Dreamliner เพื่อสร้างประสบการณ์อย่างมืออาชีพ และที่สำคัญ อุปกรณ์ภายในเครื่องทุกอย่างเทียบเท่ากับเครื่องบินที่ใช้กันอยู่จริงทั้งหมด รวมทั้งได้เรียนกับอาจารย์พิเศษจากสายการบินชั้นนำอีกมากมาย บอกเลยว่าปังมาก ใครอยากทำงานที่ต้องใช้ทักษะทางภาษาอังกฤษ ต้องสาขานี้เลยกับสาขาภาษาอังกฤษค่ะ หลักสูตรคลาสสิกที่ไม่มีวันตกเทรนด์ เพราะภาษาอังกฤษเป็นทักษะที่ต้องการของตลาดงาน และมีความสำคัญเสมอ ทำงานอาชีพใหม่ๆ ได้หลากหลายกว่าที่คิด เน้นทักษะฟังพูดอ่านเขียน และภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพ พร้อมเพิ่มความรู้ด้านวรรณคดีอังกฤษ ภาษาศาสตร์ และการแปลค่ะ แล้วยังมีโครงการพิเศษระหว่างสาขาภาษาอังกฤษที่ร่วมมือกับคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ทักษะทางนิเทศศาสตร์แบบจัดเต็มตั้งแต่ปีหนึ่ง มีวิชาเฉพาะทางที่หลากหลาย และเพิ่มโอกาสต่อยอดภาษาที่ 3 จากความสนใจเฉพาะด้านอีกด้วยค่ะ อยากเป็นนักออกแบบอาหารระดับ master ต้องหลักสูตร Culinary Arts and Design ค่ะ หลักสูตรนานาชาติ BUI ภายใต้คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว ที่จะพาน้องๆ ไปสนุกกับการทำอาหาร เตรียมพร้อมเป็นเชฟมืออาชีพ ที่จะได้เรียนรู้งานที่เกี่ยวกับครัว และอาหารอย่างครบครัน เรียนรู้เกี่ยวกับการคิดค้นสูตรอาหารและเครื่องดื่ม สร้างสรรค์ด้วยศิลปะการตกแต่งอาหารให้สวยหรู ได้เรียนกับห้องปฏิบัติการครัวที่ทันสมัย พร้อมฝึกงานจริงที่โรงแรมชั้นนำในไทยและต่างประเทศอีกด้วย พร้อมก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจอาหารได้อย่างมั่นใจค่ะ นอกจากนี้หลักสูตร Culinary Arts and Design มีโปรแกรม 3+1 เรียนจบแล้วได้ปริญญา 2 ใบ ให้โอกาสน้องๆ ได้ไปเรียนที่ Culinary Arts Academy สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 1 ปีเต็ม แถมยังได้ฝึกงานที่มีรายได้ระยะเวลา 4-6 เดือนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางคณะได้ทำความร่วมมือกับพันธมิตรทั้งในไทยและต่างประเทศอีกมากมายทำให้น้องๆ ได้มีโอกาสเรียนกับผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมบริการตัวจริง และมีโอกาสได้ไปฝึกงานอีกด้วยค่ะ โดยน้องๆ สามารถกู้ยืมกองทุนกู้ยืมกยศแต่ละสาขาได้ดังนี้ค่ะ และนี่นะคะคือคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวม.กรุงเทพ เหมาะกับน้องๆ ที่ชอบในงานบริการ ทางธุรกิจสายการบิน งานโรงแรม สายท่องเที่ยว หรือแม้แต่สายภาษาก็ตอบโจทย์สุดๆ ไปเลยค่ะ บอกเลยว่าจบไปมีงานทำอย่างแน่นอน สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.bu.ac.th ค่ะ